สวัสดีครับผมนัท Yellow Submarine ครับวันนี้เรามาติดตามเบื้องหลังการถ่าย MV อุณหภูมิครับแต่ว่า เขาหายไปไหนกันเหลือผมคนเดียว ไปตามหากันดีกว่าครับ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ
ครับสวัสดีครับเอาหายไปไหนหมดแล้วอ๋อแล้ว
ทางนี้ กล้องอยู่นี่
อ่ะหาแว่นใส่ก่อน
อยู่ไหนอ่ะ
มี
เอ้าอยู่นี่
อ้าวก่อนจะใส่แว่นก็ต้องทำอันนี้ก่อนนะครับ อ๋อใส่แล้ว
ครับสวัสดีครับคุณเบียร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับไม่เจอกันนาน
คิดถึงครับ
ครับ
วันนี้เราก็ต้องขอบคุณ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ แปรงสีฟันคอนเกตนะฮะ ไม่ได้ตอนแรกกำลังดีใจนึกว่าจะพูดร้านตัวเองนะครับก็ต้องขอบคุณร้านลูกชิ้นนะฮะที่
ลูกชิ้น
ร้านลูกชิ้นครับ ก็ต้องขอบคุณร้านลูกชิ้นอย่างมากที่ให้ที่ซุปหัวดอนพวกเรานะครับ เมื่อคืนเรานอนที่ร้านลูกชิ้นนอนที่บ้านครับก็ฝากติดตามได้ครับเพลงอะไรนะครับเจ็บในอาการ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
อุณหภูมิครับ
ครับโอเคอ้าวเดินเข้ามาพอดีครับ
อ้าว
นี่ใครครับ
หน้าแปลกแปลกหน้านิดหน่อย เขาคือใครครับแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับชื่อตู้ครับ
เล่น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  ตำแหน่งไหนเล่น
เล่นเบสนะ
เล่นเบสเนี่ย
เดี๋ยว พอมันเกิดมันจับเอว ต่อเลยครับ
เล่นเบสครับเล่นเบสครับนี่หนาวมากเลยครับเนี่ยโอ้โห
คือมีหลายคนถามว่าน้องตู้เขาใส่หมวกทำไมครับ ไม่ใช่แล้ว คัด
ใส่หมวก
แกล้งเหรอ ไม่ใส่ยาเลย
เมื่อวานเป็นไงครับเมื่อวาน
เมื่อวานเจ็บ
เจ็บเพราะว่าแบบว่าเหนื่อยทำงานเยอะ
เหนื่อยหรืออะไรบ้างเมื่อวาน เดี๋ยวเราจะมีภาพเบื้องหลังตอนถ่ายเอาดอให้ดู ว่าน้องตู้ทุ่มเทขนาดไหนนะครับ
ใส่เลยเนี่ยสวยสวยกองสวย นี่เขาให้อุปกรณ์ใช้ฟรีเลยครับตลอด
ตลอดชีพ
เพลงนี้คือจะไปทัวร์ที่ไหนใช้ชุดนี้เลยให้ฟรีเลย
ขึ้นไปยงขึ้นไปเหยียบได้เลยเจ้าของไม่ว่า
ไม่เชื่อ เดี๋ยวผมทำให้ดู
และไม่ได้เหยียบตรงนี้เหยียบบนนี้
วันนี้
อันนี้เป็นใครครับ
ผม
ไม่
เฮ้ยเช็คจับของนี่เช็คอะ เอาโอเคแล้วครับ
โอเคแล้วที่ไหน
สรุปผมขึ้นไปเหยียบได้เลยใช่ไหม ต้องลองเหยียบดู นี่ครับมาเจอมือกลองตัวจริงครับ ครับที่ถ่ายทำ
ไม่ใช่มือกลองที่ไหนเป็นซันตาคลอส
ยืนตรงกลางยืนตรงกลางยืนตรงกลางนี่ตรงกลางนี้ ใช่ อันนี้ตรงกลาง คือหลายคนอาจจะงงนะครับว่าเขาไปกินอะไรมาจริงๆแล้วกินลูกวัวไปทั้งตัวตอนนี้ไม่ย่อยอร่อยมาก
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัว
สวัสดีครับผม รักไอ้บู กอง Yellow Submarine โอเคก็มาถึงช่วงท้ายของเราแล้วนะครับคุณเบียร์ฝากอะไรไหม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่ฝากยาวนี้หน่อย
แนะนำ พี่โจของเราหน่อยครับ โทนี่กระป๋า
ไม่เกี่ยวเลย
วันนี้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังพวกเรา
กินนี่ก่อน จากสร้อยเมื่อก่อน4 เส้น5 เส้นแล้วเหลือเส้นเดียว
นี่ได้พี่โจครับทำภาพนิ่งแล้วก็ MV ของพวกเรา เราผูกมัดเรียบร้อยแล้วครับว่า ทั้ง10อัลบั้มจะเป็นคนนี้ทำ
10อัลบั้ม
โดยที่ไม่คิดค่าแรงด้วยนะฮะ
รุ่นลูก
โอเคไงก็ฝากด้วยครับฝากพี่โจพูดถึงเพลงพวกเราหน่อยครับ
โคตรเพราะ
เพราะว่า
เพราะว่านักร้องนำหล่อ
โอ้โหถูกใจถูกใจครับฝากด้วยครับแล้วเจอกันครับอุณหภูมิครับผม
เจอกัน